มันจะได้สามหมื่นได้แล้ว
เอาละครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บรรยากาศของสนามบั้งไฟหมื่นอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ บนฐานนะครับนี่คือทอสองนะครับเดี๋ยวเราสิเบิ่งนำกันแบบยาวๆเลยนะครับเริ่มจากทอสองก่อนนะครับ ทอสองแล้วก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศถือว่า คึกคักคึกคืนนะครับบรรยากาศถือว่าคึกคักคึกคืน
เจ้าฮอดมองมันละไปบัด
บั้งไฟกำลังเริ่มทยอยเข้ามานะครับมี ทั้งขนาดทอนิ้วนะครับทอสองทอสามนะครับ เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับแบกกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับทอสอง
ตู้มีฟังเลยเด้อ
จากแล้วบริเวณ ขนาดห้าเปอร์เซ็นต์ยังมีความสุขขนาดนี้ถ้าได้มาห้า
ไอ้สายนี้ได้ความรับเป็นก็สายนี้
คนออกจากบ้าน ไอ้กล้องโทรหาบริษัทที่นี่ไอ้เรื่องนี้มึงหลักฐานมี
เอาละครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าสิคึกคักนะครับบั้งไฟเข้ามา ฐานจุดนั้น สิบบั้งแล้วนะครับตอนนี้เป็นทอสองนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันยาวๆครับ
สามปล่อยครับผมคิดกันพอ
บังน้อยนะครับบังนิ้วเด้อบังนี่ ทอนิ้วนะครับ สมคิดการเบาะ
อยู่สมคิดการเบาะนะครับมาต่อไป
เพชรโนนลานครับ
เอาละครับเพชรโนนลานทอสองนะครับ
แบบนึงแบบนึงขอทางก่อน เดี๋ยว
เพชรโนนลานนะครับทอสองนะครับทอสอง
ขอทางครับเพชรโนนลานเจ็ดเจ็ดตัวเดียวพร้อม
เดี๋ยวเพิ่มมาหน่อยก่อนมามัน แบบใดครับ มันเงียขึ้น
พี่เลี้ยงจับสายแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันแบบไม่ได้กวน
ทอสองนะครับทอสอง
หางเงียนะครับสมคิดการบอ
สมคิดกันบ่บางนิ้วหางแง่ครับ
มาครับหนวดกุ้งกับพ่อเดียวเลยละ หมุนดอกกระแดงกระดอกกระแดงติดเลยเด้อ สมคิดการบอนะครับ ชีวิตที่น้องที่มันพอถึงกับเร็วนะมัน เดี๋ยวผมดอกกระแดงลงมาครับสมคิดการบออะไรจน มาต่อไปเป็นเวลานะครับที่สองเจ็ดเจ็ด
ขอความนับเลย
ครับหนึ่งสองสามไปครับเป็นเวลา
เพชรโนนลานล่ะครับโอ้โห เอาหลุดกันไปก่อนนะครับเพชรโนนลาน
แบบทิศไหลสามร้อยจับสายรอบ
น้องทัดดาว
ขอทางมาด้วย
เดี๋ยวหมุนดอกกระเบียงลงมาครับมันบริเงี้ยตรงเงี้ยเร็วนะ
สงสัยนะครับแอดเทวดานะครับเขามาแล้วนะครับโบสถ์หน่อยทิ้งนั่นแบกบังไฟเขามาแล้วนะครับนั่นคือทีมงานของแอดเทวดาทอสองนะครับทอสอง
น้องทัดดาวครับแปดสิบไหลสามร้อยพ่อ
เอาลุยกันต่อครับ น้องทัดดาว
หนึ่งสองสามปล่อยครับ แปดสิบสามร้อยครับน้อง
แปดสิบสามร้อยนะครับสองร้อยแปดสิบลากถึงสามร้อย
จ้าครับ
น้องทัดดาว
จะหนุนไหลเด้อหนุนไหลมันเสียไปทั้งคุณ
น้องทัดดาว
ผมอยู่อีกเกินมันหย่อนขึ้นมา
เอาลุ้นกันเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับฟังกรรมการขานสื่อขานเวลาไปนำนะครับ
ทัดดาวลงตัวไปว่าถึงกับปีเดือนทัดดาวนี่กำลังลากมาอยู่
น้องทัดดาวลากๆมาอยู่
ฟังต่อไปครับสจชินเจ็ดสิบห้าแปดสิบห้าครับขอทางคุณใกล้
ฟังเล็กครับ สมคิดตามบอกครับเวลา ร้อยหกสิบห้าวินาที
ร้อยหกสิบห้าครับสมคิดบังนิ้ว ทอสามนั่นแบกเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ เป็นบังหมื่นนะครับบังนี่นะครับที่ ทีมงานนี่เอาเข้ามาอยู่นี่นะครับ บังไฟขนาดหน้าสามนะครับทอสาม ความเร้าใจก็ เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
เดี๋ยวลองมันกันมาเป็นจับหนึ่งนะแต่ไปคอยทำไปทำไปมันหาย ลมมาหลายยุทธหางเบาได้ครับเป็นคนลานฝังอยู่ในก้นปุ่ม
เบิ่งบรรยากาศไปน้ำฟังไปน้ำครับ
ก้นมันบ่ไหลเร็วนะครับก้นมันไหลช้า
ฟังบรรยากาศไปน้ำ เอ้ยเบิ่งบรรยากาศไปน้ำฟังไปน้ำครับ แบกเข้ามาอีกแล้วครับแบกเข้ามาอีกแล้วครับทอสองนะครับนี่นะครับอีกบางหนึ่งแล้วนะครับกำลัง สิไปเปิด นะสิไปเปิดช่างนะ
โอ้โหคิดกันเจ็ดสิบห้าแปดสิบห้า
ขอทางอยู่ใกล้ก่อนแป๊บนึงออกมาก่อนเร็ว
เอาละครับลุยกันต่อครับ
ขยับด้วย อ่าพร้อมครับนับเลย
ขอจอจินขอยกดี หนึ่งสองสามปล่อยครับ โยน้ำเนตรหัวนะครับเพชรนนลานน้ำเนตรแบงครับทัดดาว บ่อสูงเนื้อทัดดาวครับหวังใดจะมันเห็นไงเห็นชัดนี่ละ ขอจอจินครับหยอดเป็นจิกจักจิกจักลากมาอยู่ เจ็ดสิบห้าแปดสิบห้า
บังต่อไปครับ
เอาละครับบังต่อไปคิวต่อไปครับหนุ่มกทม
ฟังไปน้ำข้นเด้อครับ
คือคักบีบหัวใจเข้ามาเรื่อยๆครับ ครับสนามบังไฟสนามนี้นะครับ
โอ้ไปบอถึงเจ้าทีจะ
มัน เร้าใจนะมันเร้าใจนะครับ บรรยากาศมวลๆนะครับ
เบาได้ครับ
กับการจุดนะครับบั้งไฟทอสองทอสามนะครับทอนิ้วครับ ช่วงนี้เป็นการขับเคี่ยวกันของทอสองนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นทอสามอ่ะ บรรยากาศโอ้โหครับบ่แตกต่างจากบั้งไฟแสนนะครับสนาม บั้งไฟหมื่นนะครับ มีความมันและก็ความคึกคักนะครับพอๆกันเลยครับกับสนามบั้งไฟแสนนะครับ นี่คือสนามบั้งไฟหมื่นนะ
ยังเบามาอยู่ครับเพชรลาน
ฟังไปน้ำนะครับรุ่นไปน้ำฟัง โฆษกสนามบรรยายไปน้ำครับ
เจ็ดสิบเจ็ดไหลอยู่ดีอยู่ครับเพชรลานดีอยู่
ไอ้หากุมาวังหันไอ้ไอ้ไปเครือราศีอยู่
โอ้สูงกว่านี้ผมก็แพ้ดอก
นี่เขาจะคล้องบ่มัน
แม่นจุดไปแล้วบังหนึ่งสามร้อยสิบห้า
บ่นี่ใส่ซื้อยังนี่
สจขิน
บ่น่าพลาด
ทะเบียน
บอยไม่พ่อพันสี่สี่เก้าเก้าครับขยับรถด้วย
ห้องหัวแหลมมาอยู่บ่
มาต่อสองนี่ก็หางเราเลยนี่
บ่
เวลาครับทัดดาวครับเวลา สองร้อยสี่สิบสองวินาที มา ลุงกทมราคา
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าครับ
โอ้กล่องสั้นกว่านี่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนุ่มกทมครับ
ไทยบอง
ทอสองไทย
ต้องให้เด้อได้ไปแซ่ให้
ได้
อ่าหนุ่มกทมครับ
สจคินอ่าหนุ่มกทมครับ
เพชรนนลานครับเวลาครับสามร้อยสิบวินาทีครับเพชรนนลาน
หนุ่มกทมนะครับ
เจ็ดสิบแปดสิบห้าครับจับสายรอ
ครับบอลรองครับ
ไหนล่ะยับออกให้
เอาละครับลุยกันต่อครับ องศายังดีอยู่ดอกสจคินน่ะ
ครับบอลทองปล่อยครับ
โอ้ยครับ กระซวกขึ้นไป
คือต้องมาที่ยังไม่ขึ้นไปไปยึดจับจับ
โอ้ยไปหยึกหยัก
ไปลงลงลงมาไหลครับลุงกทมนะ เนี่ยหามันเบาได้ครับลุงกทม ยังเบามาอยู่ครับของสจ
เบามาอยู่เบามาอยู่
สองร้อยบาทไปครับสจจีน
สองร้อยผ่านสจคินนะ บ่น่าพลาดบ่น่าพลาด
พอทำงานแล้วครับของ บอลทองครับ
อ่าลุ้นรอครับตั้งต่อไป
เอาละครับเอากันต่อครับเอากันต่อ
ของไม่หน่อยครับบอลทอง
ขวัญไปเลยพี่หนุ่มขวัญไปหา
ครับบอลทองนะ อาศัยพวกเราของหาง
เอาละครับเข้ามาอีกแล้วครับเข้ามาอีกแล้วหนึ่งบั้งนะครับนั่นคือทอสองนะทอสองคือกันแหละครับ ครับเขี่ยวเข้มข้นแล้วครับช่วงนี้นะครับ ทอสามก็พร้อมนะครับทอสองก็เต็มฐานแล้วครับ ฟังบรรยายจากโฆษกสนามแล้วก็ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำครับ
ขอทางเด้อผู้อยู่ใกล้บ้าน นครดงมันครับแปดสิบแปดห้า
นครดงมันครับนครดงมัน
ดงมันครับแปดสิบแปดสิบห้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันพ่อเอาพ่อไว้มึงเจ้า
ความบาดีใจเลยครับไหนครับหนุ่มกทมนะครับ ประเทศไปแล้วก็ถึงก็ดีเลยแต่ว่าหางเบาดีครับหนุ่มกทม ย้อนขึ้นมาลุกมาไกลเราหนุ่มกทมครับเรดาหมูซี่แล้วนะครับของสจคินครับสองร้อยแปดสิบผ่าน
สจคินสองร้อยแปดสิบผ่าน
ผ่านไปครับสจคิน เจ็ดสิบเจ็ดห้ายังมีลุ้นอยู่ครับหนุ่มกทม
เอาลงไปก่อนเด้อผู้อันแบบ
ลงไปในทีทหารประเทศเบาดีครับหนุ่มกทมนะครับ ตัวน้ำเลือด
บรรยากาศคึกคักมากๆครับอยู่ทางด้านบนเป็นฐานบั้งไฟแสนนะครับ แต่ว่าบริจุดดอกนะครับเป็นฐานเหล็กนะ
แปดสิบแปดสิบห้า
เอามาลุ้นบ้างนี้ครับนครดงมัน
บอลร้อนนะครับบอลร้อนหนักเลย มาลุ้นหาอีก
คือคักแห้งเลยครับคือคักแห้งเลยผมมองว่าสิบรรยายเลยมันมันมันนะบรรยากาศมันถือว่า เราใจแห้งสจคิน สามร้อยสามสิบห้านะครับสจคิน
นครดงมันครับขอให้โชคดีราคาที่
นครดงมัน
แปดสิบแปดสิบห้าขอให้โชคดีครับดงมันครับหนึ่งสองสามปล่อยครับดงมัน
นครดงมัน
อยู่นครดงมันนะ
แปดสิบแปดสิบห้า
ไปครับหนุ่มกทม ยังบอกมาอยู่หนุ่มกทมนะครับ
หนุ่มกทมกับ มีรุ่นนะครับเบามาอยู่นะครับบนฟ้านี่คือนครดงมันนะครับ
เปลงแล้วครับบอลทองครับเวลา ร้อยเก้าสิบสองวินาทีมาบอลทีครับต่อครับ
ขยับแบบนี้ใกล้ๆหน่อย ออกมาก่อน
อ่ะเอาจะมีการไปก่อน
อ่ะตองห้าครับพร้อม
ตองห้าล่ะครับ
นี่คือเขาที่บาทนี้ไม่ได้เลย
ก่อน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าสบายสบายครับหนุ่มกทม
โอ้โหหนุ่มกทมสบายสบายครับ ความไวเป็นของปีศาจนะครับ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกลแหละครับ วงการนี้อยู่ยากนะ <laughs> บังไฟนะครับหลายรูปแบบนะครับแยบยลกลอุบาย
นมนมกระเป๋าได้อยู่ครับขอ
ขอให้ไหวตัวทันก็แล้วกันละ เราก็จะอยู่ได้สบายๆกับสนามบั้งไฟแบบนี้นะ มันเราใจ บังหมื่นก็พร้อมแล้วนะครับ แต่รอคิวจุดอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
สองร้อยเก้าสิบห้าวินาที นะตายไปไกลแล้วมาบังต่อไป
ขอทางครับผู้ใกล้ตองห้าครับ
ตองห้าละครับ
ขอให้โชคดีครับตองห้าครับเจ็ดสิบเจ็ดห้าครับหนึ่งสองสามปล่อยครับตองห้า
อู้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 
สิบไว้พอสามเด้ออนันตชัยบวกสองพี่น้องสิบสามสิบครับขอทาง
เอาละครับมาเบิ่งบังหมื่นครับ
อ่าอีกบ้างครับลุ้นรอเลย
พร้อมแล้วครับบังหมื่นนะครับ
อนันตชัยบวกสองพี่น้องสิบสามสิบ
อนันตชัยบวกสองพี่น้องนะครับสิบสามสิบ
เป็น
บังไฟทอสามนะครับบังนี้ครับ
ทีวีสิบทีวีครับจับสายรอ จับสายไว้เด้อเตรียมตัวไว้
ต่อไปจะเป็นของ ท่อสามนะท่อสามแล้วก็ต่อด้วย แอดเทวดานะครับ ความมันความเราใจของบังไฟหมื่นมาฮอดแล้วครับ บังนี่ครับ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันละนะครับว่าจะหมานบอนะครับได้ก็ขอให้ทีมงานทุกทุกทีมงานมันๆนะ
พ่อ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 สาม
เอาพี่เลี้ยงลาดน้ำมันแล้วนะครับลาดสไลด์เรียบร้อยนะครับ เอาละครับท่อสาม
พร้อมครับคุณใกล้ถอยเด้อนับเลยพ่อ
อนันตชัยครับหนึ่งสองสาม
อนันตชัย โอ้โห
เดี๋ยวนี้เวลาครับสองร้อยผ่าน
โอ้โหเสียงโฮแบบว่ากึกก้องนะครับกองเชียร์ อนันตชัยบวกสองพี่น้องเหรอครับ
นี่จะบอกมันไฟไฟมันโค้งลงนี่จะบอกมันไฟมันเป็นโค้งลงเงาเดี๋ยวบัดนี้
บังหมื่นเอา ระบบคอโยกแล้วนะครับ
ขอทำงานแล้วครับอนันตชัยบวกสองพี่น้อง
อนันตชัยบวกสองพี่น้อง บังไฟหมื่น ระบบเผาใหม่ทำงานนะครับ เหลือแมบแมบนะ
ลูกชายว่าครับให้ดำคำพูด อ่าเจ็ดสิบห้าแปดสิบห้าเข้าห้าลูกไฟเด้อ
ไว้โน่เนี่ย ลุยกันต่อไปเลย
ราคาธรรมดาครับราคากันก็บังไฟหมื่นอีกต่างหากครับ อยู่ในสายหนึ่งใครพร้อมเรื่องบางนี้ครับ พี่น้องผู้ใดครับลงมีใครจะจับตาดู เขาเจ้าได้ยืนใครซ้อนๆกันผ่ามือนะ
ขอเป็นน้องธันวาก่อนเด้อห้าสิบเบอร์ครับน้องธันวา
สิบ
น้องธันวาครับห้าสิบ
ต้นสี่ร้อยไปนี่
ว่าไงก่อน
ไอ้น้องมีบุญกับน้องผาใสบอกว่าหนึ่ง
เมฆกินดา
โอ้เบกกินดากับผาใสบ่
โอ้ยเจ้าดิ
อันผมเชียร์ผมเชียร์จนลืมมาซื้อบังไฟซื้ออย่างผมเลยได้นำมาถามมูนี่แหม
จำได้แต่ซื้อผู้สาว
เออโอ้ยแก
ไปดิจำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเงินสองร้อยคือเสียดังเด้
เดี๋ยวเสียเกิน
สองร้อยนึงมัน
เกินเร็วเร็ว
ไรสองร้อย
เช้า
ร้อยเช้าหนึ่งบ่
มือว่านั่นดินบักหลายเนี่ยไปคืองู มันมือเล่นกันลอยนั่น มันเป็นจุดเอา
เอาเอาลุยกันต่อเหรอ
มันเป็นจุดเอาพญาเถนลงมานำ
ลุยกันต่อ
ขวัญใจมหาชนเว้ยขวัญใจมหาชน
น้องฟ้าใสก็ มาเชียร์ คุณตาสังเวียนนะครับ ไปแล้ว
ไปเลขสี่ร้อยบ่เนี่ย
ตาสาย
บั้งต่อไปครับน้องข้าวหอม
เอาเมฆจินดาบวกน้องฟ้าใสรุ่นอยู่นี่นะครับน้องฟ้าใสกับรุ่นอยู่นี่นะครับ
ไอ้มองไหนบวงไหน
ลูกสาวอาจารย์นะครับแล้วก็ทีมงาน
ใต้ต้นไม้โอ้นั่นนั่นเห็นแล้ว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 
ตาดีแห้งคนนี้
เป็นจังไดน้องฟ้าใสคิดว่าบางนี่
สี่ร้อย รุ่น รุ่นเลขสี่ร้อย
ไล่ไปเท่าไหร่นี่อยู่ปองนี่แล้วหันรับครับรับ
ไล่บ่หลาย
ประมาณสองหมื่น น้องฟ้าใสมาเองน้อง
เอาบังมือนะครับ
วันนี้ใส่ใส่แบนใส่แบนสังเวียนปลาสดด้วยนี่พี่หนุ่มเนี่ย
บังมือนะครับจับสายแล้วนะครับตอนนี้นะครับมาลุ้นนำกันครับ
ดาวบวกน้ำมันสีโอ้โหน้องฟ้าใส เวลาสามร้อยเก้าสิบวินาที
สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบนะสามร้อยเก้าสิบ
ขาดสี่ร้อยอยู่บ่หลายขาดสี่ร้อยบ่หลายผมก็บอกอยู่ว่าขาดสี่ร้อยบ่หลาย
ใส่คือว่าตัวสี่ร้อยไว้
ฮะ ก็แพ้ตัวเขาบ่ได้นำ
เขาเขาเขาบอกว่าบางคนเขามีคนว่า เล่นสองร้อยเสียสองแสนเขา
แมนได้คันเล่นคันเล่นสองมือเนี่ยบ่นังหน้าเสาไม่เคลียร์ดินเลยเด้ก้มหน้าเคลียร์ดินน่ะ
เบิ่งเบิ่งเสือก่อนนี่
แพ้ว่าเป็นแพ้ว่าเป็น แบรนด์สังเวียนปลาสดนะ ชื่อนี้การันตีได้
ไปใส่กับเมื่อวันสิว่าไหนตัว
เอาละครับการเกิดความวุ่นวายกันเกิดขึ้นแล้ว เอาละครับนั่นคือความสนุกสนานนะครับ หนาฐานนะครับ
สามนิ้ว ลุ้นไว้ครับ
ยี่สิบสี่สิบหนักเลยครับเมฆน้อยหนักเลย แปดสิบห้าเก้าสิบน้องข้าวหอมลากๆมาอยู่
รุ่นร้อยครับอีกหนึ่งบ้างหนุ่มเชียงขวัญแปดสิบแปดสิบห้าครับรุ่นร้อยไว้เด้อ กำลังใจเหนือแดงโต
เอาครับทอสามนะครับ พร้อมนะครับแล้วก็ทอสองอีกเพียบนะครับนะแล้วก็มารอที่จะเข้าฐานอีกนะครับ สำหรับบังหมื่นทอสามนะครับ มันแน่นอนครับมื้อนี้มันแน่นอน โอ้ยเราใจแห้งมื้อนี้ ไอ้ฮัมไอ้ฮัมราคาไหนเฮา
เป็น
ฮะ
สองร้อยเจ็ดสิบวินาที มาบังหมื่นครับ
มันมันนะมันมันเอาเร็วๆ เพียงสามสิบ
สามสิบขอให้โชคดีครับสองของนิมนต์ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ หนึ่งสองสามปล่อยครับ
โอ้โห โอ้โห
ถือมาครับจำจำ
ทอสามเหรอครับ
บอกมันนนนะ
บังหมื่น เอาละครับบรรยากาศหน้าฐานตอนนี้นั่นคือคักแห้งครับ บังไฟนี่สับลาบเต็มแล้ว นี่คือสถานการณ์หน้าฐานณตอนนี้นะครับโอ้โหครับ มันเร้าใจครับสำหรับสนามนี้ครับมันเร้าใจนะครับนี่คือบังหมื่นนะครับ
จริงๆจะกระเป๋าได้อยู่ครับ
เข้ามาอีกหนึ่งบังนะครับ
ขอความที่หมดนะครับ
บางนี้ก็เป็นทอสองนะครับสองวันนี้มนกับรุ่นอยู่นะครับสำหรับทอสามนะครับแล้วก็มีทอนิ้วมานำนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ขอมาเต็ม สติ้งแล้ว
ไปดังต้องคุณครับเวลา สามร้อยยี่สิบวินาที หนึ่งสองสามไปครับ
บังต่อไปครับหนุ่มสำโรงทาบสามร้อยและสิบห้าวิครับจับสายรอบ
หนึ่งนะครับ
อีกหนึ่งบ้างครับน้องเปาเจ็ดห้าแปดสิบครับจับสายรอบที่กัน
ยังสอบว่ามีมนต์ถือว่าไปถึงได้ยอดขึ้นมาเขาดีตับปอรถกันนะครับ
ต่อด้วยครับน้องใหม่นครโพแปดสิบห้าเก้าสิบคุณไว้สามบังสามหาง
ลากมาอยู่ครับของ หนุ่มยังขวาน สามร้อยสิบวินาทีน้องข้าวหอมมาตั้งต่อไป
หนุ่มสำโรงทาบครับสามร้อยและสิบห้าวิครับขอห้า
โชคดีครับหนุ่มสำโรง
ขอห้าเริ่มได้
สามร้อยสิบห้าวิครับหนุ่มสำโรงทาบ
ขอครับนับเลย
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ไป โอ้
โอ้ น้องท่านครับ
เบิ่งเขาล่างเนี่ย เจ้าของค่ายเบิ่งเขาล่างเนี่ย
ครับ โตไปดีแล้วละ เบาดีมาอยู่ครับของสอพรพิมลนี่เด้อเดี๋ยวประภาไม่ใช่สอพรพิมล สองร้อยเจ็ดสิบปลาย
อ่า เอาบ้างต่อไปครับน้องเปา
เจ็ดก็จะไม่ก่อนด้วยหนุ่มเชียงขวาน
อ่าติดตามด้วยครับน้องใหม่นครโพแปดสิบห้าเก้าสิบคุณรอไว้
ได้ไหลอยู่ในครับของหนุ่มเชียงขวานครับ
อ่าอีกหนึ่งบ้างครับน้องมะนาวแปดสิบเก้าสิบคุณรอ
รอไว้ครับ ราคาเพียงสามสิบของ สอพรพิมล สามร้อยบาท สามสิบ สบายสบายครับสอพรพิมล
สอพรพิมลทอสามสบายสบาย
สามสิบสบายสบาย ลามคนมาฟังมาเอาหัวไปดูคนติดตามพ่อพอได้อยู่ครับของ หนุ่มสังลงท่าครับ หนุ่มสังลงท่า เป็นบาทเดียวผู้เดียวครับที่จุดเด่นครับไปก่อนครับของ หนุ่มเชียงขวัญครับร้อยเก้าสิบบาท บางแบบเดียวกันแบบว่าดำขาวบางๆนี่ไม่น้อยลงมาขาว บางขึ้นใหญ่ สามร้อยสี่สิบผ่านไปครับขวาสองคนที่มน
นี่บ่
สองร้อยผ่านไปครับหนุ่มเชียงขวาง
สพรพิมลนะครับ
อ่าน้องใหม่นครโพมา
อ่ายังครับยัง
เดี๋ยวออกเวลาครับสองคนที่มนก่อนครับเวลา สามร้อยหกสิบวินาที
สามร้อยหกสิบนะครับ ท่อสามกับเขามาอีกแล้วนะครับแบกเขามาอีกแล้วครับ เอาน้องเปา
มาลุ้นอีกบ้างครับขวา
น้องใหม่นครโพครับแปดสิบห้าเก้าศูนย์
ขอให้โชคดีครับ
น้องใหม่นครโพ โอ้ยสวนกันแหลกล้านละตอนนี้
ไปที่ยอดครับขวา น้องเปาครับ หาหลังเลยครับตำยอดติ้งทีเดียวหาหลังเลยครับน้องเปา นี่ก็จ้ำหมุนต้องออกจากตรงนะครับ
น้องใหม่นครโพ
น้องใหม่นครโพ อยู่ครับผม หนุ่มเชียงขวัญครับไหลอยู่ดีอยู่
บังต่อไปเด้อน้องมะนาวแปดสิบเก้าสิบจับสายล่อเดี๋ยวจะเพิ่งฟังได้พ่อ
น้องเปา
เห็นผู้ดีมาขึ้น
เราก็บอกน้องความเพียงตายล่องแง่ลงมากครับน้องเปาครับน้องใหม่นครโพครับลากวัดโจมาตลอด น้องใหม่นครโพ
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมใหม่ก่อนออกมาหลังฐาน
มาลงมาต่อดีครับหนุ่มสำโรงชาติ หนุ่มเชียงขวัญครับเวลา
มันไปเลยเดี๋ยวมัน
สามร้อยสามสิบห้าวินาที มันสวนกระบอกแห้ง เอาไปแล้วเป็นตัวเองตัว
คึกคักมากๆครับคึกคักคึกครื้นนะครับ มันเร้าใจ
เห็นไงคนลงเรื่อยๆน้องใหม่นครโพบอกว่าเป็นพวน คนกลุ่มเป็นอะไรมากเลยนะ เป็นตัวนะ เก็บมาที่สบายสบายครับหนุ่มสำโรงครับนะครับสบาย ตัวนั้นน้องเปานั่งเลยครับน้องเปา
พ่อเด้อพ่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะลุกกันละ ปล่อยเขาเสียกับมันต้นก่อน ร้อยแปดสิบผ่านไปน้องใหม่นครโพไปทั้งในบ้านเอาละ
แปดสิบห้าเก้าสิบพ่อ
แปดสิบห้าเก้าสิบ สองร้อยผ่านน้องใหม่นครโพ ผ่านไป เออเตะเตะคือกันครับเตะควันเป็นครับของหลวงเป้าเตะลุ้นเป็นครับของหนุ่มสำดงทาบออกครับหนุ่มเป้าควันครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดวินาทีน้องเป้าหนุ่มสำดงทาบครับเวลา สามร้อยห้าสิบห้าวินาที มาบ้านต่อไป
น้องมะนาวแปดสิบเก้าสิบขอสาย ขอทางเร็วขอทางก่อน
ขอให้โชคดีครับน้องมะนาวครับ
พร้อมนับเลย
หนึ่งสองสามปล่อยครับน้องมะนาว น้องใหม่นครโพ หันมาเบิร์เด้อห้าสิบก็ผ่านไปน้องใหม่นครโพ
เก็บตกครับน้องธันวาห้าสิบเบอร์เดียวจับสายรอ
ครับน้องใหม่นครโพครับ ตามหลังน้องมะนาวราคาที่ แปดสิบเก้าสิบน้องมะนาว เจ็ดสิบผ่านไปครับน้องใหม่นครโพไปตั้งเล็กก็กินหัน เขากินเลยครับน้องใหม่นครโพครับสบายสบาย มาครับน้องต่อไป
เก็บตกครับน้องธันวาห้าสิบเบอร์เดียว
ขอให้โชคดีน้องธันวาห้าสิบเบอร์เดียวครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ห้าสิบเบอร์เดียวน้องธันวานะ ใจยืนยันยืนยันน้องธันวา
ลุ้นรอครับตั้งต่อไปจรวดทองจรวดดำครับห้าสิบหกสิบรุ่นไว้
ครับหนึ่ง
อีกหนึ่งบ้างครับฟ้าไม่เสียวหวยแปดสิบเก้าสิบครับรุ่นไว้แต่กระจับสายรอ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามเบิ่งคลิปเฮาจนจบนะครับเดี๋ยวไว้พบพ้อกันใน อี พี หน้านะครับความมันความเร้าใจแบบนี้นะครับสิเอามาฝากทุกคนแน่นอนครับมันๆนะ